Morning มอใจจ้าสาว วันก่อนเราพูดถึงเรื่องของเมียหลวงที่เจอนอกใจ วันนี้เรามาฟังอีกฝั่งกันบ้าง เปิดใจจากเมียน้อยที่เคยเลวมาก เราเคยเป็นเมียน้อยค่ะ เริ่มแรกเราไม่รู้ เพราะผู้ชายมาหลอกว่ายังโสด ยังไม่ได้แต่งงาน ตอนคบกันไม่เคยพาไปบ้าน เพราะบอกว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัด เราก็เชื่อ ง่ายๆ คือโง่ไง
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง ฉันคิดว่าทุกคนก็เคยเป็น ถ้าเธอเคยเดท ถ้าเธอเคยชอบใครที่เป็น manipulator
เขาจะชักแม่น้ำทั้งแปดร้อยสาย
เพราะว่าถ้าเธอชอบคนที่เป็น manipulator ไปแล้วอะในหัวของเธอ logic ทุกอย่างต่อให้เธอ ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ ฉลาดขนาดไหนก็ตาม เธอจะ ignore ทุกอย่างที่เป็น red flag จ้ะณจุดจุดนั้น ถ้าใครนะที่มี relationship แล้วมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าทำไมฉันทำลงไปได้วะตอนนั้นน่ะ ความชอบความรักนั้นน่ะ มันบังตาเธออยู่จ้ะสาว อย่าเพิ่งโทษตัวเองโอเค แต่ถ้าใครที่เอ๊ะกับ relationship ขอบอกเลยว่าอย่า ignore red flag นะจ๊ะ มาเข้าเรื่อง เราเช่าคอนโดอยู่คนเดียว เพราะมาทำงานที่จังหวัดหนึ่งคบกันสักพักจนมีอะไรกัน เขาเลยถือโอกาสมาอยู่กับเรา แต่เดือนหนึ่งอยู่แค่ ห้าหก วัน
อืม
ที่เหลือคือประจำอยู่กทม หลังๆ เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ อยู่ด้วยกันจะห่วงมือถือมาก วางไว้ไม่เคยห่าง ปิดเสียงไว้ จนเราเริ่มสืบและจับได้ว่าเขามีเมียและมีลูกแล้ว ลูกยังเล็กอยู่เลย ยังอยู่ด้วยกันที่กทม เราเสียใจมาก บอกเลิกเพราะเรารับไม่ได้ แต่ผู้ชายทำเป็นร้องห่มร้องไห้เสียใจไม่ยอมเลิก ยังคงวนเวียนมาง้อเรา เราไม่รับโทรศัพท์ก็โทรเข้าออฟฟิศก่อกวนจนเราทำงานไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องทนอยู่ต่อ สาว เพราะไอ้ความที่เขารู้จักคอนโดเรา แถมรู้จักที่ทำงานเรา เราเลยไปไหนไม่ได้ ผู้ชายมันเห็นแก่ตัว บอกว่าจะคบสองบ้าน ให้ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน เรารักก็เลยยอมไปงั้นๆ
แต่เราเริ่มมีความเห็นแก่ตัว อยากเอาชนะ ถามว่าอยากครอบครองไหม ลึกๆก็ไม่นะ
ทุกครั้งที่เขากลับบ้านไปอยู่กับลูกเมีย คุณรู้ไหมมันทรมานนะ เสียใจทุรนทุรายคิดไปต่างๆนานา ฉันเข้าใจสาว ฉันไม่เคยทำนะ แต่ฉันเข้าใจ ฉันคิดว่ามันคงทรมานสุดๆไปเลยอะความรู้สึกเหมือนคนที่ชอบอะจริงๆมีแฟนอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะมาเล่าเรื่องฉันเองบ้าง วันหลังนะวันหลัง คิดว่าเขาคงมีความสุขกัน กลับไปก็คงมีอะไรกับเมียเขา มีความสุขกับลูก โน่นนี่นั่น blah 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 จนในที่สุดเราสืบค้นเจอ เฟซบุ๊ก เมียเขาและมีเบอร์ เวลากลับบ้านเราก็จะโทรโทรโทร ผู้ชายก็ไม่รับสาย จะรับได้ยังไงก็อยู่กับเมีย เราก็โทรเข้าเบอร์เมียเขา และบอกว่าเราคือใคร What? เออ แต่จริงๆก็ดีนะ เอาจริงๆ เมียเขาจะได้รู้ไง ว่าสามีเขาเลวขนาดไหน จนเขาทะเลาะกัน จริงๆ เราไม่ได้อยากให้เขาเลิกกันหรอก เหมือนเราจะแค้นผู้ชายอยากทำให้มันเสียใจ แต่สุดท้ายคนที่เจ็บคือเราและเมียเขา ใช่ไหม ส่วนใหญ่เลยนะ เวลาอ่านเรื่องแบบนี้ฉันจะอึดอัดเพราะอะไรรู้ปะ เพราะให้คนที่มันมีชู้อ่ะ มันยังอยู่ดีไงเธอ สุดท้ายคนที่เจ็บคือใคร
เพราะฉันเชื่อว่าคนที่เป็น cheater อะต่อให้เลิกกับเมียหลวง ต่อให้เลิกกับเมียน้อย ต่อให้เลิกกับใครไป
ก็หาใหม่ได้ หลังจากเริ่มก่อสงครามทางเฟซเมียเขาก็อัพภาพครอบครัวบ่อยมาก เพราะรู้ว่าเราต้องเข้าไปส่อง ส่วนเราก็หลอกตัวเองไปวันๆ เวลาเขามาหา
ก็จะโพสต์ status นู่นนี่นั่น หลอกตัวเองไปวันๆว่ามีความสุข
พอเขากลับบ้านเราก็ตกนรกไม่มีความสุข อยากคอต่อต่อ เป็นโรคซึมเศร้าถึงกับทำงานไม่ได้ ต้องออกจากงานเพราะฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิไม่สามารถทำงานได้ โอ้ยสาว สุดท้ายเราเลือกเดินออกมาค่ะ หายไปจากชีวิตเขาย้ายที่ทำงานย้ายคอนโด ตัดการติดต่อทุกช่องทาง แรก ๆ ก็มีโทรไปหาเขานะ แต่หลังๆ เราเปลี่ยนเบอร์เลยค่ะ ยอมเจ็บปวดเองที่เราตัดสินใจได้ ส่วนหนึ่งเพราะเราไปปฏิบัติธรรมเป็นเวลา เก้า วันเต็มทำจิตใจให้เข้มแข็ง และมีสติพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผ่านมาหลายปีค่ะ เรายังไม่มีใคร เพราะเราเข็ดกับความรักส่วนเขา เรามารู้ที่หลังว่าหย่ากับเมียเขาสาเหตุไม่ใช่เพราะเรานะ แต่เพราะผู้ชายไปมีคนอื่นอีก ไม่รู้คบซ้อนตอนอยู่กับเราด้วยหรือเปล่า แต่ช่างมันเถอะ ถือว่าสิ้นสุดเวรกรรมแค่นี้ ถ้าเขาไปคืนดีกับเมียเขาและใช้ชีวิตครอบครัวแบบมีความสุข การเดินจากมาของเราคงมีความสุขมากกว่านี้ ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังเหมือนกันสาว ฉันคิดว่าอันนี้แหละคือ example เลยของ relationship ที่มัน toxic และของคนที่คบกับ manipulator เหมือนเขา play mind game กับเรา เหมือนเขาพยายามที่จะทำให้เรารักเขาและอยู่ในอานัตเขาทุกอย่าง ซึ่ง relationship พวกนี้คนที่เสียเปรียบที่สุดนะ และคนที่เจ็บที่สุด และคนที่ได้รับผลกระทบที่สุด ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งของ relationship เธอ แล้วคนพวกนี้ไม่ไม่เสียใจอะไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำอะมีเรื่องหนึ่งนะ ฉันเพิ่งไปดูพอดแคสต์มา ฉันเพิ่งฟังพอดแคสต์จนจบ ซึ่งดังมากในอเมริกาตอนนี้ ชื่อว่า Who the F Am I Married เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่คบกับ pathological liar มาสองปี ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ โอ เอ็ม จี มากว่างๆเนี่ยฉันจะมาเล่าให้ฟังใน Bedtime Story นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆแค่นี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ